เก่งอังกฤษมากมายแต่สอนลูกพูดอังกฤษไม่ได้ ฟังคลิปนี้ค่ะ คุณใช่ไหมคะที่มีพื้นฐานภาษาอังกฤษอยู่แล้ว บางคนอาจจะจบเอกอิงจบอักษร หรือว่าจบเฉพาะทางมา แต่ไม่สามารถทำให้ลูกพูดภาษาอังกฤษได้ พอวันเวลาผ่านไปนั่งไถฟีดอยู่ดีๆ ทำไมคนอื่นเขาสอนได้ ทำไมแม่บ้านนั้นเขาไม่ได้เก่งอังกฤษมาก แต่เขาสามารถสอนให้ลูกตัวเองพูดภาษาอังกฤษได้ คุณก็เกิดความท้อ คุณก็เกิดความไม่มั่นใจ ถ้าคุณมีความรู้สึกเหล่านี้อยู่นะคะ คุณจะต้องฟังคลิปนี้ให้จบค่ะหนึ่งสาเหตุที่คุณไม่สามารถสอนให้ลูกพูดภาษาอังกฤษได้ ไม่ได้เป็นเพราะภาษาอังกฤษคุณไม่ดี แต่เป็นเพราะคุณไม่มีความเชื่อค่ะ ความเชื่อที่จะทำให้คุณสามารถสอนให้ลูกพูดภาษาอังกฤษได้ มันจะต้องเป็นความเชื่อที่เหมือนกับเด็กอายุ 5 ขวบค่ะ คุณลองหลับตานึกภาพเด็กอายุ 5 ขวบว่าเป็นยังไง หรือถ้าคุณยังนึกไม่ออก ให้หลับตานึกถึงลูกคุณนะคะ ตอนที่เขามีความเชื่ออะไรบางอย่าง แล้วเขาจะต้องเอาสิ่งสิ่งนั้นมาให้ได้ อย่างเช่นเขาเชื่อว่าถ้าเขาได้ของเล่นชิ้นนี้มา มันจะทำให้เขามีความสุข หรือเวลาลูกคุณดูการ์ตูน หรือชอบตัวการ์ตูนอะไรบางอย่าง แล้วเขาสมมุติว่าเขาเป็นตัวละครตัวนั้น หรือเป็นตัวการ์ตูนตัวนั้น เขาก็มีจินตนาการที่ทำให้คุณมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมลูกเรามันอินขนาดนั้นวะ คุณจะต้องมีความเชื่ออย่างนั้นค่ะ แน่นอนแรกๆคุณอาจจะยังไม่เชื่อ เพราะประสบการณ์เก่าที่คุณเจอมา แต่ถ้าคุณเชื่ออย่างไม่มีข้อจำกัด แล้วลงมือทำ ลงมือทำไปเรื่อยๆ เกิดผลลัพธ์วันละนิดวันละหน่อย ความเชื่อของคุณมันก็จะแข็งแรงมากขึ้น เปรียบเสมือนกับคุณปลูกต้นไม้แห่งความเชื่อ มันรดน้ำพรวนดินมันบ่อยๆ จนกระทั่งต้นไม้ต้นนั้นมันโตขึ้นมา ความเชื่อของคุณก็จะค่อยๆแข็งแรงมากขึ้นค่ะ แล้วถ้าคุณชอบคลิปนี้ หรือเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์แบ่งปันออกไป แล้วกดติดตามไก่ทุกช่องทางนะคะ และถ้าอยากจะให้ไก่ทำคลิปดีๆแบบนี้อีก ก็พิมพ์คอมเมนต์มาบอกไก่ด้านล่างนี้ด้วย และคลิปนี้ไก่ก็ต้องลากันไปก่อนค่ะ พบกับครูแม่ไก่สอนลูก2ภาษาแบบง่ายๆได้ใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ